ครับสนับสนุนโดยดอกจันหนึ่งสองสามแกรมมี่ได้หมดเลยโหลดไม่อั้นยกค่ายแกรมมี่ครับผม
ใช่แล้วนะครับอ่ะแล้วก็อย่างที่
ครับ
teaser ปล่อยมาเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ
ครับ
กับ Getsunova ฮะที่เป็น
ครับผม
ศิลปิน จี เอ็ม เอ็ม Music Close Up ของเราประจำเดือนนี้
ใช่
แล้วก็จะมีการมา Live Studio Session หรือว่าโชว์ให้เราชมกันสดๆ โดยเปิดโอกาสให้กับคุณผู้ชมเนี่ย เดินทางเข้าขึ้นมาชมที่ชั้น สิบแปดกับเราได้ด้วยนะฮะ
ครับ
ก็จะจัดขึ้นในวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ครับ จันทร์หน้านั่นเอง
ใช่แล้วครับกติกาย้ำเตือนแล้วกันนะครับ
ครับ
ใครที่อยากเข้ามาเจอ Getsunova ตัวเป็นๆนะฮะ ส่งเอส
ครับผม
เอ็ม เอสมาที่ สี่หกสี่สองแปดแปดแปด ครับ พิมพ์ G ตามด้วยคำถามที่คุณอยากให้วง Getsunova ตอบนะครับคำถามไหนที่โดนใจได้เข้ามาดูสดๆในรายการแน่นอนฮะ
เย
ครับผมแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางคือการ
้
cover นะฮะเพลงอะไรก็ได้ของ Getsu นะครับ แล้วก็โพสต์มาที่ Facebook ของ จี เอ็ม เอ็ม Music ของเราครับ
ครับ
คลิปไหนโดนใจทีมงานก็จะได้เข้ามาชมกันสดๆ และหนึ่งคลิปที่โดนใจของ Getsunova ฮะก็จะมีโอกาสได้รับของรางวัลพิเศษครับ
ครับ
จากมือของวง Getsunova เลยอีกต่างหากด้วย
อืม
นะและ
แต่
ครับ
พิเศษสุดๆครับวันนี้นะฮะสำหรับ
มีแต่ด้วย
Live at G Special Getsunova Live Studio Session ครับ
ครับ
เรามี ห้า รางวัล สิบ สิทธิ์ ก็คือ หนึ่ง รางวัลต่อ สอง สิทธิ์เนี่ย
อ่า
สำหรับคุณผู้ชมที่ชมอยู่ตอนนี้นะครับใครอยากจะเข้ามาดู
ครับ
Getsunova สดๆครับเพียงโทรเข้ามาตอนนี้ฮะ ศูนย์ สอง หก หก ห้า แปด สอง แปด แปด ถึง เก้า นะครับแล้วก็บอกชื่อเพลงของ Getsunova สาม เพลงครับห้าสายแรกที่โทรเข้ามาได้รับสิทธิ์เข้ามาชม
ครับ
Getsunova สดๆในรายการเลยนะฮะ
และชวนเพื่อนมาได้อีกหนึ่งคนนั่นเองด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
นะฮะรีบโทรมาด่วนเลยทีเดียวตอนนี้ครับนะฮะยังไงช่วงนี้ต้องขอขอบคุณมากๆด้วยแล้วกันนะครับสำหรับดอกจันหนึ่งของสามแกรมมี่ได้หมดเลยโหลดไม่อั้นยกค่ายแกรมมี่นั่นเองครับ
เย่
ครับเอาละฮะตอนนี้ก่อนจะไปพักกันนะครับเดี๋ยวเรามีหนึ่งเพลงซึ่งเป็นเพลงที่แบบว่า
ครับ
ปล่อยแค่วันแรกยอดวิวใน YouTube พุ่งทะลุล้านวิวทันที
โอ้โห นะฮะแล้วก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะไปเกือบห้าล้านวิวเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ
โอ้โห
ครับ
นะ
เป็นการฉลองการกลับมาครับต้องยกให้เขาเป็นอันดับหนึ่งจริงๆแล้วเพลงนี้ผมฟังแบบทะลุเกินห้าสิบเกินร้อยครั้งแล้วอะไม่
ดนตรีเขาดีจริงๆนะ
ใช่
ใช่ใช่
โดยเฉพาะท่อนฮุกเนี่ย
เนื้อหาอะไรทุกอย่างคือแล้วฟังไปเรื่อยๆจะมีความรู้สึกอันนี้ส่วนตัวผมเองนะว่าน้ำตามันจะค่อยๆไหลออกมามันเหมือนเพลงเพลงเพลงตัวแทนความกลัวในใจลึกๆของทุกคนในการออกไปทำอะไรสักอย่างแต่ว่าแบบ
ฮะ ครับ อืม คือมันจี้จุดข้างในละใจเราเนี่ย
ใช่มันเหมือนไม่มั่นใจว่าเราจะประสบความสำเร็จไหมเราจะรอดเราจะพ่ายแพ้ไหมแต่
อ่า ครับ
ครับ
มันลุยแล้วอ่ะมันก็ต้องลุยต่ออะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันต้องไปให้สุด
ใช่โดยเฉพาะไอ้ท่อนหลังฮุกอ่ะท่อนก่อนโซโล่ผมชอบมากเลย
ฮะ
ครับ
ที่มีแบบ อารมณ์มาเนี้ยชอบจริง
อ่าที่ที่มันโผล่มาแป๊บหนึ่งใช่ไหม อ่ะไปฟังท่อนที่ว่านี้นะฮะ
ชอบมาก
คือ
รวมถึงทั้งเพลงเลยเพลงนี้ครับ Body Slam เรือเล็กควรออกจากฝั่งฮะ
ย่อ